สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบิ้ลมาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเคสประกันสุขภาพค่ะ เบิ้ลกับพี่ตูนทำงานด้วยกันอยู่ที่เป็นฟาร์มพอดีค่ะ พี่ตูนลาออกจากบริษัทมาทำงานสวนเต็มเวลาค่ะ โดยที่หลังจากลาออกจากบริษัทอะค่ะ ก็ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า แล้วก็ทำประกันสุขภาพไปด้วยค่ะ หลังจากทำประกันสุขภาพได้ประมาณปีหนึ่งก็เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพที่จะต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ เลือกการผ่าตัดได้สองแบบคือแบบเปิดแผลใหญ่หรือแบบสองกล้อง ถ้าเปิดแผลใหญ่อะจะใช้เวลาในการฟื้นตัวนาน แต่ถ้าเลือกแบบสองกล้องจะใช้เวลาในการฟื้นตัวแป๊บเดียว ทีนี้พี่ตูนก็เลยเลือกผ่าตัดแบบสองกล้องค่ะ เพราะว่าอยากที่จะรีบกลับมาทำงานสวนโดยเร็วค่ะ ค่ารักษาพยาบาลตอนนั้นอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน พวกเราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลเลยนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าบริษัทประกันน่ะจะดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้เรา แต่หลังจากที่เรารักษามาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตอนที่ถึงรอบที่จะต้องต่ออายุประกันสุขภาพโดยอัตโนมัติอะ บริษัทเขาส่งจดหมายขอยกเลิกสัญญาเนื่องจากปัญหาสุขภาพที่เราเคยมี ทีนี้เราก็เลยต้องหาประกันสุขภาพแบบใหม่ค่ะ ไปหาประกันสุขภาพจากที่อื่น โดยที่ครั้งนี้เราเลือกที่จะทำประกันสุขภาพผ่านตัวแทน แล้วก็เลือกแบบประกันสุขภาพที่เป็นเป็นประกันเสริมกับเสริมกับประกันชีวิตค่ะ ทีนี้จากเรื่องที่เล่ามานะคะ มันได้แง่คิดด้วยกันสองข้อก็คือว่า ข้อแรกอ่ะ เอ่อ การที่เราทำประกันสุขภาพทำให้เรามั่นใจว่าจะมีคนดูแลค่ารักษาพยาบาลให้เราในกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ ส่วนข้อที่สองก็คือว่าการที่เราเลือกทำประกันนะคะ ถ้าย้อนกลับไปได้อะ ตอนนั้นมันจะเลือกทำประกันทำประกันสุขภาพที่พ่วงกับประกันชีวิตตั้งแต่แรกค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทำประกันสุขภาพฉบับที่สองอะค่ะ ฉบับล่าสุดอะ เขาจะไม่คุ้มครองโรคที่เราเป็นมาก่อน แล้วที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ ด้วยอายุเราที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ปัญหาสุขภาพที่เป็นมาแล้ว ทำให้ค่าเบี้ยประกันของเราอะแพงขึ้นด้วยค่ะ จากแนวคิดนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะทำประกันสุขภาพอะค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะหาแบบประกันสุขภาพที่เหมาะสมกับตัวเราเอง แล้วก็เลือกเบี้ยประกันให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระค่าเบี้ยของเราได้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในเรื่องของ เอ่อ การวางแผนทางการเงินนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามช่อง YouTube เบิ้ลชวนคุยได้นะคะ เบิ้ลก็จะพยายามลงแนวคิดหรือว่าวิธีการวางแผนทางการเงินในช่อง YouTube เป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ